And that is a violin sheet.
กลับมาถึงบ้านน้องณลินโซยส้มตำค่ะ กลับมาถึงบ้านพากันโซยส้มตำแซ่บพะนี้ ญาติกันกินซองไม่รู้ ดูกุ้งกุ้ง ได้เดี๋ยว
Why are you doing this?
Keep going. Keep going, lazy.
No. You're recording.
ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ค่ะ ดูเปียกแฉะสดชื่นจังเลย ชีวิตตอนเช้าๆเตรียมตัว ให้น้องณลินไปโรงเรียนนะคะ ในชีวิตประจำวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ โอ้ยหิมะละลายหมดแล้ว หิมะละลายหมดแล้วค่ะ
หิมะได้ละลายหมดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าอากาศยังคงหนาวเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้บรรยากาศมาแปลกมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามาด้วยลมแบบแรงมากค่ะ ลมแรงมาก ดูกิ่งไม้นะคะ พิ้วเลย กระแสลมแรงค่ะ เมื่อคืนนี้มาทั้งลมมาทั้งฝนค่ะ อากาศก็ยังคงหนาว แต่ว่าหิมะบนพื้นดินได้ละลายไปหมดแล้วค่ะ ส่วนน้องหมาของเรา กินอาหารเช้าอ่านอ่านน่ะ ดูเอาฟิตนารินวันนี้ ดูเอาฟิตนารินวันนี้ Go find jacket my love. ฝนตกค่ะวันนี้ฝนตกดีดีตั้งวันละค่ะวันนี้ฝน นารินเลิกเรียนมาพอดีค่ะ ดูพื้นบ้านแม่บ้าน โอ้นาริน กุกกี้
Good girl.
การบ้านนะคะนี่คือการบ้านค่ะ เลิกเรียนมาแล้วทำการบ้านค่ะณลินทำการบ้านอยู่ค่ะ
Daddy, one day can I get Taylor?
บรรยากาศหนาวมากแต่ว่าหิมะละลายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ หิมะละลายหมดแล้ว
No.
No.
Ah, you sit. You sit down. No. Sit.
How much did you use? Just a little bit?
Uh, yeah. Slap it.
Slap slime.
What are, why does it say medic?
Where?
On this. Why does it say medical?
Medical thing, that's the company name, I think.
Why is it medical?
I don't know.
Five, but okay, we can still.
No, no, it's not.
Okay. Can I use this?
Uh, which one? Which is it? The uh,
This!
the Blizzard?
Yes. When can I use it?
Anytime, my dear.
Anytime.
ของเล่นที่ณลินชอบเล่นมากค่ะนี่ค่ะคือสไลม์นะ ผสมตัวนี้ค่ะบอกให้แห้งค่ะ ให้ยืดยืดนะ ยืดนะประมาณนี้ค่ะโอ้ยค่ะ ค่ะ นั่นนะส่วนออกมา สำหรับวันนี้วันเวลาก็ได้หมุนเวียนเปลี่ยนไปเนาะค่ะเนาะลมแรงลมหนาวฝนตก ครึ่งวันเช้าเย็นณเวลานี้ก็ลมมาค่ะโอ้ยหนาวหนาว
In like four hours. You started eating on Tu- You started eating on Tuesday, and now it's Thursday.
Yeah, four hour dinner.
I gotta go.
No, no, no.
Alexa, office light on.
Make me open it now.
I'm having trouble hearing.
Alexa, office light on.
Can you say that again?
I don't think it's serious. I want to see light.
I am.
What Apple and Daddy go away, Cookie?
Alexa, office light on.
It's dark.
Alexa.
Open that.
Give me that. I'll solve the thing while you put it together. And that is a violin sheet.
Uh,
Can you get the national anthem sheet for this?
Uh, you need to learn a lot more on the clarinet before you start trying to play a national anthem. You need to play some notes nicely first. You know.
No! Cannot make me do this.
Don't tell.
Oh yeah, in school somebody's a violin fell over.
Oh yeah? Oh yeah.
What is that?
น้องณลินจะเรียนเล่นดนตรีกับพ่อนะคะมากุ๊กกี้ให้ณลินเรียนเล่นดนตรีระหว่างรอสองแม่ลูกก็อยู่นี่พี่ณลินจะเรียนเล่นดนตรีกับพ่อโอ้ยไรดาวกันไรดาว
I know.
Oh, what is that again? ยืดยืดณลินชอบเล่นมากนะคะเนี่ยซ้ำนี่โอ้ยสีเหลืองเข้ากับเสื้อเลย
It ripped like tape.
Oh, you're so strong.
ส่วน Daddy over there.
How did it rip like that?
Hi Daddy.
Oh.
Hi Cookie.
See my stand open?
<laughs> Yeah.
Sniff. Letting Cookie sniff it because
Oh
Don't lick the
why not?
Cookie, no.
slime, baby. Don't. No slime licking, please.
Uh-huh. Not for you, that for Apple.
Yeah, you can't.
Right, my love?
Mm-hmm.
Cookie. Bye bye คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน นะคะ
Boy, boy, no, I'm not.
บุยบุยไอ้ปวดเสียบุยบุย
Boy, boy.
บุยบุยว่าสัน
Boy, boy.
บุยบุย
You gonna eat me?
Daddy, you can eat too. โอ้ย ไปก่อน ไปก่อน
I'm trying to inflate this.
ไปเลย ไปอีหลีแล้วค่ะน่ะกุกกี้ก็ได้ หาเก็บกวาดบ้านก่อนค่ะ ตกเย็นมาบ้านนี่ดูไม่ได้ ตกเย็นมาบ้านนี่ดูไม่ได้เลย ของ ของในบ้านเนี่ย ต้องเก็บต้องกวาดนี่ การบ้านการเบิร์นโอ้ย หลังอาหารเย็นก็จะประมาณนี้แหละ ค่ะเพื่อนๆค่ะ
Daddy, do you know what Fortnite is?
บาย
Where you kill people, yes?